สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นคืนนี้นะครับเราก็เริ่มต้นด้วยข่าวเบาๆแต่เป็นข่าวระดับโลก
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งก็จะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมได้ติดแท็กเข้ามานะครับแสดงความเห็นเข้ามาเกี่ยวกับที่วันนี้คุณดาซินวานะครับหรือว่าเป็นผู้อำนวยการใหญ่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ออกมาให้ความเห็นนะครับตัวระดับผอ.เลยนะฮะออกมาให้ความเห็นว่าคือน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับที่มนุษย์โลกควรจะหัดกินแมลงบ้างนะฮะ
กินอะไรนะ
กินแมลงแมลง
แมลง
แมลงใช่ฮะ
อืม
กินแมลงเพราะว่ามีแมลงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ชนิดทั่วโลกที่กินได้ไม่เป็นอันตรายนะครับแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยคนในทวีปเอเชียแอฟริกานะครับก็ก็กินแมลงอยู่นะครับก็กินได้แล้วก็แมลงนั้นเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำแล้วก็อุดมไปด้วยสารอาหารนะครับให้โปรตีนแล้วก็ให้ไฟเบอร์สูงพูดง่ายๆว่ากินแมลงแล้วก็
อืม ครับ
คล้ายๆกับไขมันต่ำก็ไม่อ้วน
อืม
นะฮะดีกว่ากินเนื้อสัตว์บางชนิด
ครับ
อืม
แล้วทางด้านของคุณกาเซโนดาซินวานะครับผู้อำนวยการองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติก็บอกนะครับว่าแมลงที่มนุษย์กินกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะบางทีนะฮะบางชนิดสามารถสร้างเป็นแหล่งรายได้มหาศาลให้กับผู้คนในหลายภูมิภาคทั่วโลกนะครับตัวอย่างเช่นในทวีปแอฟริกาที่ชาวบ้านนำตั๊กแตนบรรจุขวดน้ำมาขายให้กับพ่อค้ารับซื้อแมลงในพื้นที่ได้ราคาสูงถึง ยี่สิบ เหรียญสหรัฐหรือว่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทหรือประมาณ หกร้อย บาทต่อตั๊กแตนสี่ขวดนะฮะที่แอฟริกานะครับเขาขาย <coughs> ตั๊กแตนบรรจุขวดให้กับพ่อค้านะครับและก็ยกตัวอย่างยำไข่มดแดงนะครับที่ขายในเมืองไทยนะครับทางด้านของผู้อำนวยการบอกว่ายำไข่มดแดงนั้นเป็นอาหารรสเลิศซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงและเป็นที่นิยมในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะฮะยกตัวอย่างไทยแลนด์
อืม อืมอืมอืม
นี่ฮะและนี่ก็คือยำไข่มดแดง
เมนูเด็ดเลยนะฮะ
เมนูเด็ดเลยนะฮะ
ครับ
คุณบรรจงเคยกินไหม
เคย
เห็นไหมฮะ
อร่อย
เหรอ
อร่อยไหมฮะ
อร่อย
รสชาติเป็นไง
มันจะมันๆอ่ะ
เออ
เคี้ยวไปแล้วมันจะมันๆ มันจะแตกในปากดังตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ย
เห็นไหมชอบเลย
อืม แหมเห็นภาพเลย
ชอบแตกในปากเลย
เออ
นะคุณบรรจงก็ชอบอะไรมันๆนะ
ครับ
<laughs>
แล้วมันมันเป็นไข่มดแดงจริงไหม
ไข่มดแดงจริงดิ
ไข่มดแดงจริงๆ
เออ
เหรอ
เห็นไหมฮะ นี่นะฮะคือนี่ขนาดระดับผู้อำนวยการองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติไปยกตัวอย่างเลยนะครับ
อืมอืม
พูดง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยมนุษยชาติบางมุมของโลกนั้นกำลังอยู่ในภาวะอดอยากหิวโหย
ครับ
นะฮะถ้ามนุษย์กินแมลง หัดกินแมลงเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหา หรือว่าบรรเทาปัญหาความอดอยากของมวลมนุษยชาติได้
อือหือ
อืม อือหือ
นี่ บ้านเราเนี่ยมีแมลงกินได้เยอะมากจิ้งโกร่งแมงกินนูนนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็อะไรตั๊กแตน
เออ
อืมอืม
หนอน
เขาเรียกรถด่วน
หนอนหนอน รถด่วน
เออ โอ้แต่ฝรั่งนี่ไม่รู้จะกินกันยังไงบ้างคือบ้านเราเนี่ยเราเห็นประจำไง
ใช่
ใช่
เออ
อืมแต่พอออกข่าวมาแบบนี้ผมว่า เดี๋ยวเขาก็ต้องก็ต้องเริ่มหัดกินบ้างแหละใช่ไหม
อ่า ยำไข่มดแดงนี่ไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะ
มันจะเป็นบางฤดูกาล มันไม่ได้หากินได้
เหรอ
เออใช่
ง่ายๆเออ
แล้วมันต้องเป็นร้านอาหารแบบไหนอะ
ไม่ส่วนใหญ่เขาจะ
ภัตตาคารจีนมั้ง
ไม่มี
<laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่เขาจะมีขายตามนี่ไงตามตลาดสดต่างจังหวัด
อ่าที่เป็นที่เป็นแบบกระจาดกระจาดเลยไหมเป็นถาดๆอ่า
ห่ออ่าเขาห่อใบตองมา
เหรอ
มีนี่ภาพในภาพใน
แล้วต้องมาทำกินเอง
Google มีเยอะแยะ
อืม
ใช่ไหมที่มันเป็นเมนูแมลงอ่ะคลิกเข้าไปดูคำว่าเมนูแมลงเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าแมลง ในประเทศไทยจะกินได้มากขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
อืม
นี่ยำไข่มดแดงนะฮะ เมนูแมลงอ่ะเป็นภาพนิ่งอ่ะเยอะมาก
อืมอืมอืม
นะฮะ แล้วก็หลายประเทศก็กินกันนะฮะ พม่าก็มีเมนูแมลงแปลกๆกินนะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็ เป็นการให้ความเห็นนะครับของ เอฟ เอ โอ องค์การอาหารและเกษตรแห่ง ยู เอ็น นะครับ
ครับ
ใช่ครับเขาบอกเป็นทางเลือกใหม่
นี่นี่เรียกร้องระดับให้ชาวโลกเนี่ยหันมาทานเลยใช่ไหม
ใช่
ชาวโลกเลยนะ
ใช่
อือ
นะครับเพราะ
แสดงว่าอนาคตอาจจะมีพิซซ่าหน้าแมลง
ใช่พิซซ่าหน้าแมลง
แฮมเบอร์เกอร์
ใช่
ไส้ตั๊กแตนอะไรเงี้ย
ใช่
ซูชิได้ไหม
อาจจะมี
ซูชิหน้าแมลง
ก็ได้
หน้าหนอนรถด่วนเนี่ย
เออ รู้แล้วนะ แม่พูดแล้วเปรี้ยวปาก
ไม่หวังละ
พูดแล้วเปรี้ยวปาก แม่นี่นะฮะและอย่างก็คือแมลงมันมีอยู่ทั่วโลกประเทศไหนก็มีแมลง
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะประเทศไหนก็มีแมลงทั้งสิ้นและแมลงบางชนิดนั้นก็อย่างที่เราทราบก็ค่อนข้างจะ
อืม
คือตายยาก
อืม
ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ที่เปลี่ยนแปลงไปในขั้นเลวร้ายนะฮะ
อันนั้นแมงสาบหรือเปล่า
อืม
แมงสาบก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งนะฮะ
แต่กินไม่ได้
เขาไม่กินกันเลยดิ
ใช่
แต่นี่คือเขาบอกนะแมลงวันบางสายพันธุ์เนี่ยกินได้นะ
กินได้ด้วยไหม
โอ้โห
นี่นี่อะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่นี่นี่
ครับ
ใช่ไหมฮะ โอ้โห
เพียบ
ตามธรรมชาตินะฮะ วันนี้เพิ่งจะเป็นข่าววันนี้เราหาไม่ทันถ้าเกิดหาทันเนี่ยนะฮะอาจจะให้ทีมงานไปลองหาเมนูแมลงมาสัก สองสาม สำรับแล้วเราก็แบบเราทานโชว์เป็นตัวอย่างเลย
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ หาไม่ทันเสียดายเนี่ยยิ่งเสียดายไม่หายเลยเนี่ย
อืม
<laughs> พรุ่งนี้ได้ไหมล่ะพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้ได้ไม่
ไม่งั้น ฮะมันมันไม่ร้อนแล้วข่าวมันไม่ร้อน
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ใช่มันข่าวมันต้องแบบนะตีข่าวมันต้องตีตอนร้อน
อืมแต่เคยชิมไหมล่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเหรอ
ผมไม่เคยเลยใช่เนี่ยโอ้ผม
ตั๊กแตนเคยไหม
ไม่เคยเลยอาภัพมากเลย
รถด่วน
ไม่เคย
โอ้ย
รถด่วนมันทอดอ่ะ คือผมไม่ค่อยกินของทอดคือ
เออ ตั๊กแตนมันก็ทอด
ใช่ใช่ตั๊กแตนเนี่ยเขาก็บอกว่าคือแมลงที่กินเนี่ยเนื่องจากว่าไข่มดแดงมันเป็นยำใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเกิดไปทานของทอดเนี่ยบางทีความที่เป็นของทอดปุ๊บมันอาจจะไม่ดีนะ
อืม อืมอืมอืม
มันอาจจะไม่ดีนะแต่เขาเน้นให้แบบทานแบบที่ไม่ใช่แบบมาปรุงแบบทอดอ่ะ
อืมอืม
ก็เห็นแบบโอ้โหรถด่วนนี่เป็นเป็น อะไรเป็นขนมเป็นสินค้าของบางพื้นที่ในบ้านเราเลยไหม
อืม
อืม
ใครไปเที่ยวมาต้องซื้อมาฝากเนี่ย
อืม
อาภัพมาก
แถวนี้จะมีไหมร้านอาหารที่ขายยำไข่มดแดงอะ แถวนี้มีไหม
นั่นน่ะสิ
หากินยากนะ
เออให้ให้ท่านผู้ชมท่านไหนพอพอทราบนะครับว่าแถวไหนมีขาย
ยาก ย่านบางนา
ยำไข่มดแดง
เออเออแถวไหนมีแนะนำมาหน่อย
เออยำไข่มดแดงนะฮะ
เออ
ใช่
ไม่ต้องบางนาก็ได้แถวไหนละแวกไกลจากนี้ก็ได้นะ
ยำไข่มดแดง ใช่แต่ถ้าเกิดมีแถวบางนาศรีนครินทร์บางพลีก็แนะนำมานะฮะ
ยิ่งดีเลย
ครับ
ยิ่งดีเลยเดี๋ยวแบบกินเลย อยากจะแบบ มันในปากแล้วแบบอะไรนะอะไรอะไรแตกเนี่ยแตกเนี่ย
มันแตกหนังตุ๊บๆในปาก
มันแตกในปากมันแตกตุ๊บตุ๊บ มันแตกในตุ๊บตุ๊บ นี่นะฮะอ่ะ ก็ เยอะมีอีกมีอีกเรื่องหนึ่งผมผมไหนๆพูดแล้วก็พูดเลยนะฮะ
เรื่องอะไรฮะ
ครับ
อันนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องของการกินเหมือนกันเพราะวันนี้ อันนี้เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีที่ค่อนข้างจะวัยกลางคนขึ้นไปนะครับ
อืม
คุณหมอพิชัยลีระสิรินะครับหัวหน้าหน่วยขับถ่ายปัสสาวะผิดปกติภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับวันนี้ก็อบรมโครงการเสริมสร้างรอบรู้โรคขับถ่ายปัสสาวะผิดปกติและกระบังลมหย่อนในสตรีนะครับแล้วก็บอกว่าอาการปัสสาวะผิดปกติที่พบได้มีสองลักษณะคือปวดปัสสาวะกั้นไม่ได้เลยต้องเข้าห้องน้ำทันทีคือปวดปุ๊บต้องเข้าเลย
อืม
สองกลุ่มปัสสาวะเล็ดขณะไอหรือจามจามก็ไม่ได้จามหรือว่าไอทีไรเนี่ยปัสสาวะเล็ดทุกทีนะครับซึ่งปัจจัยเสี่ยงของโรคพวกนี้เกิดจากหลายสาเหตุหนึ่งอายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดการหย่อนของช่องคลอดกรรมพันธุ์หรือมีประวัติคนในครอบครัวเคยเป็นและพฤติกรรมส่วนตัวเช่นการกินชา-กาแฟช็อกโกแลตบ่อยๆความอ้วนการอยู่ในอุณหภูมิห้องแอร์ที่เย็นจัดอาการท้องผูกเรื้อรังไอจามแบกของหนักคลอดลูกมากล้วนแล้วแต่ทำให้มีอาการปัสสาวะผิดปกติทั้งสิ้นนะฮะสาเหตุสำคัญของโรคนี้ที่พบบ่อยคือกระเพาะปัสสาวะติดเชื้อ
ครับ
นะฮะอาจเป็นเพราะท่อปัสสาวะของผู้หญิงสั้นกว่าผู้ชายทำให้เชื้อเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายและการที่อายุเพิ่มขึ้นร่างกายเสื่อมสภาพตามวัย
อืม
ทำให้สภาพภายในช่องคลอดเปลี่ยนจนนำไปสู่การติดเชื้อที่ง่ายขึ้นรวมถึงอาการกระบังลมหย่อนก็เป็นสาเหตุของโรคนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็การขาดฮอร์โมนหรือเคยได้รับการผ่าตัดเมื่อก่อนหรือเกิดจากมะเร็งก็เป็นสาเหตุที่พบได้แต่ว่าน้อยนะครับสำหรับอาการปัสสาวะบ่อยจะขึ้นอยู่กับความรู้สึกของแต่ละคนด้วยว่าบ่อยแค่ไหนถึงเป็นการรบกวนการดำเนินชีวิตนะครับคุณหมอยกตัวอย่างว่าปกติถ้าเป็นกลางวันควรปัสสาวะประมาณเจ็ดครั้งนะฮะกลางวันนะฮะถ้ากลางคืนเมื่อหลับ ถ้าตื่นขึ้นมาปัสสาวะเนี่ยถ้าตื่นขึ้นมาครั้งหนึ่งไม่เป็นไรแต่ถ้ามากกว่านั้นผิดปกติ
อืม
นี่ครับแล้วก็อุบัติการของโรคนี้ถือว่าเยอะมากโดยจะพบมากขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยครึ่งหนึ่งของสตรีจะมีอาการปัสสาวะกั้นไม่ได้หรือปัสสาวะเล็ดอย่างใดอย่างหนึ่งโรคนี้ไม่ใช่โรคร้ายแรงแต่มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตคือบางรายเป็นมากๆเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้เลยหรือออกได้ก็ต้องใส่ผ้าอ้อมตลอดเวลาไม่สามารถทำงานได้และไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เพราะจะไปกระตุ้นอาการปวดปัสสาวะมีเพศสัมพันธ์ก็ปัสสาวะออกอย่าง
อืม
อ๋อ
เงี้ย
ครับ
นะฮะซึ่งกระทบต่อชีวิต
อ๋อโอ้โห อืมอืม
ซึ่งผู้ป่วยโรคนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ไปพบแพทย์ด้วยเพราะเข้าใจว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของคนที่อายุเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆเหมือนโปร่งพอเป็นแล้วก็ไม่พบหมอหรอกเราโชคร้ายหรือว่าเรามันเป็นธรรมดาคนอายุมากก็ต้องเป็น
ครับ
ความจริงไม่ใช่คุณหมอบอกว่าให้ลองมาตรวจบางทีอาจจะเกิดจากการติดเชื้อก็ได้ถ้าปัสสาวะผิดปกติเกิดจากการติดเชื้อก็ให้ยาฆ่าเชื้อไป
อืม ครับ อืม
ก็อาจจะหายได้
อืมอืม
ครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็มีคุณหมอแนะนำด้วยนะครับว่าแนวทางในการที่จะช่วยกลั้นปัสสาวะได้นานขึ้นเนี่ยต้องฝึก
ครับ
ขมิบ บริหารช่องคลอดด้วยการขมิบบ่อยๆนะฮะเพื่อให้กล้ามเนื้ออุ้งบริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยแข็งแรงขึ้น ทำต่อเนื่อง สามถึงหก เดือนก็จะกลั้นปัสสาวะได้ดีขึ้น
อืม
นะฮะ
อืม
นี่นะฮะขมิบอุ้งเชิงกรานบ่อยๆหรือว่าทันทีที่รู้สึกตัวก็ขมิบ
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยเหรอ
ก็ได้แต่นี่ก็พูดถึงผู้หญิง
จะช่วยในการกลั้นปัสสาวะ
นะ ผู้ชายก็ได้
เออเออเออ
ใช่ไหมฮะ ดู ข่าวข้นตอนนี้ก็ดูไปขมิบไปก็ได้
เอา ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ใช่ไหมดูคุณธีระอ่านข่าวก็ขมิบไป ใครจะไปรู้ มันฝึกความแข็งแรงของอุ้งเชิงกราน
เพราะตอนเราขมิบเนี่ยนั่งนั่งก็นั่งเฉยๆไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
อ่าได้ได้
เออสีหน้ามันไม่ออกนี่
ถ้าดูไปขมิบไปผมก็จะอ่านไปขมิบไปเหมือนกัน
ก็แล้วแต่ไม่มีใครรู้
ก็ไม่มีใครรู้
นี่คุณบอกก็คุณไม่บอกก็ไม่มีใครรู้
ใช่ว่าผมขมิบอยู่
<laughs>